นี่พบกับผมอีกแล้วกัน ที่วันนี้พบกับผมอีกแล้ว TNW Gamer วันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนรูปภาพตรงเนี่ยครับจะเป็นโลโก้ของผมเปลี่ยนเป็นรูปภาพนะ ก็มาเลยนะ เข้าที่โปรแกรม mobizen ให้คุณไปดูวิธีการโหลดเอาเองนะครับ ผมจะไม่สอน ไม่สอนดีกว่า สอนก็ได้นะครับ เมื่อกี้ย่าเดินมา ก็มาคลิก ไม่สอนวิธีการโหลดเลยไป เข้าที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า MOBIZEN ก็จะมีสองอันนี้ให้โหลดนะครับ เป็น mobizen แอปบันทึกอะไรก็พูดไป ปลั๊กอิน AOT เวอร์ชัน 1.0 นะครับ ก็โหลดสองอันนี้มานะครับ ก็เข้าที่ พอโหลดเสร็จก็เข้า mobizen เลยนะครับ ก็เข้าตรงตั้งค่า ก็มาตรงตัวเลือกแอร์วงกลมนะครับ คลิกไปครับ จะเห็นได้ว่าตอนแรกมันจะเป็นโลโก้ mobizen ตรงนี้นะ ถ้าคุณกดตรงคลิปภาพแล้วมันจะเป็นรูปคน แล้วให้คุณคลิกไปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น ให้เลือกว่าจะเอาแกลเลอรี่หรือรูปภาพ ให้คุณคลิกไปแล้วคุณก็หารูปภาพคุณมาเองนะ นี่ของผมก็ปรับขนาดได้นะ นี่เอาประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน กับลาก่อนนะครับ ลาก่อนจาก channel TNW Gamer ลาก่อยนะครับ บาย